เอาไปโชว์เหรียญว่าอยากให้ผมคล้องรุ่นไหน สิระยังศรัทธาสิระยังเคารพนะห้อยคอนะครับ ครับ ผมทำไว้สองรุ่นนะครับ เอาละนะเข้าเนื้อ มันมีสองรุ่น ครับผมก็เข้าไปเรียนพบท่านลุงป้อมละ ลุงป้อมก็ ก็เป่ากระหม่อมผมละนะครับแล้วก็คล้องพระนะครับก็ขอให้แคล้วคลาดนะครับก็ผมบอกว่ายังไงก็ลุงป้อมนะ ขอให้อย่าอย่าทิ้งผมนะ คุ้มครองผมตลอดไปนะ ท่านก็รับปากก็นี่ก็ไม่แปลก นะครับเพราะเงินเดือนผมแสนกว่าบาท นะแล้วก็ โทรไปหาร้านทองก็ก็ ทำเหรียญนี้ขึ้นมาแล้วก็อาจจะพิมพ์ผิดเพราะว่าร้านทองอาจจะไป search ผิดแล้วก็ ร้านทองก็บอกว่าเดี๋ยวจะแก้ให้ เพิ่งซื้อเมื่อวานนี้เลยรีบนำไป ให้ลุงป้อมนะครับว่า ขอให้ปกป้องคุ้มครองผมครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ